คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านกันนะครับ กับสูตรดับหน่วยล่างสามตัว อันนี้เป็นจริงๆมันเป็นสูตรเก่านะ สูตรเก่านำมาเล่าใหม่ นะครับ มารี <laughs> เอามา เอามา renovate ใหม่ นะครับ แต่ว่าสูตรก็โอเคนะ นะครับ ในสูตรของดับหน่วยล่างสามตัว นะครับ ก็ลองตัดสินใจดู มันจะมีทั้งสูตร สูตรที่ดับระยะยาวก็มีนะลองไปไปไปเปรียบเทียบดูกันกับสูตรอื่นๆนะครับ แต่ว่า คือคือคือในส่วนส่วนตัวของผมยังไม่ได้นำไปเปรียบเทียบนะ แต่ว่าคืออันนี้เป็นสูตรสูตรใหม่ ก็คือเราก็ดูว่าสูตรมันเดินดีมากน้อยเพียงใดแล้วนำไปเปรียบเทียบว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดที่เราจะเอาสูตรไหนมาตัดใช่ไหมฮะ ประกอบการตัดสินใจนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ อันนี้ดับหน่วยล่างสามตัวนะครับ หลักหลักหน่วยกันละกันนะครับ เรามาดูนะครับ แสดงให้เห็นเป็นแปดงวดนะครับ ตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับห้า แปด เก้า สอง สอง เจ็ดและศูนย์ หกนะ เรามาดูวิธีการคำนวณครับ สักครู่นะครับ หาไม้บรรทัดก่อน โอเค นะครับ หลักหลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งนะครับ คูณด้วยสองครับ บวกด้วยหลัก หลักสิบล่างนะครับ หลักสิบของสองตัวล่างนะครับ คูณด้วยสามนะครับ ก็ ศูนย์คูณสามก็ได้ศูนย์ครับสองคูณสองก็ได้สี่ครับสี่บวกหนึ่งคงที่ครับเป็นห้าครับห้าบวกอีกสี่ครับเป็นเก้าบวกอีกสี่คงที่ครับได้สาม ได้ห้า เก้าและสาม ห้า เก้าและสามนะครับ อันนี้เป็นสูตร ดับหน่วยล่างนะครับ ลองดูดับหน่วยนะ โฟกัสที่ดับหน่วยนะเอออย่างงงนะครับ ดับหน่วยล่างสามตัวนะครับ ห้า เก้าและสามไม่ปรากฏในหลักหน่วยเห็นไหมครับ ห้า เก้าและสามไม่ปรากฏในหลักหน่วยนะครับ สิบหกกุมภาพันธ์ครับออกเจ็ด แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สามและเก้า สี่นะครับ คำนวณกันต่อนะครับ หลักร้อยครับหลักร้อยไว้ที่หนึ่งคูณด้วยสองครับบวกด้วยหลักสิบของสองตัวล่างนะครับคูณด้วยสามนะ เสร็จแล้ว นำผลมาบวกรวมกันครับสี่ สอง สี่ สอง แปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะครับบวกด้วยเป็นสามสิบห้า สามสิบห้าบวกหนึ่งครับเป็นสามสิบหกครับบวกอีกสี่คงที่ได้ศูนย์ครับบวกอีกสี่คงที่ครั้งได้สี่ครับ ได้หก ศูนย์และสี่ครับหก ศูนย์และสี่นะครับ หนึ่งมีนาคมครับออกแปด เจ็ด ห้า เก้า สาม แปดและเก้า แปดใช่ไหมหลักหน่วยหลักหน่วยล่างเป็นอะไรเอ่ยเป็นเลขแปด ไม่ปรากฏครับหก ศูนย์ สี่ไม่ปรากฏในหลักหน่วยล่างนะครับ หนึ่งมีนาคมครับเรามาดูนะครับ แปดเจ็ดห้าเก้าสามแปดและเก้าแปดใช่ไหมครับหลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งนะครับคูณด้วยสองครับเก้าสองสิบแปดนะครับ บวกด้วยหลักสิบหลักสิบของสองตัวล่างนะครับคูณด้วยสามนะครับเก้าสองสิบอ่าเก้าสามยี่สิบเจ็ดนะครับเก้าอันนี้หลักร้อยเก้าสองสิบแปดบวกรวมกันได้เท่ากับ สี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกหนึ่งคงที่ครับได้เท่ากับหกครับ บวกสี่คงที่ได้กับศูนย์ครับบวกสี่คงที่ได้กับสี่ครับ ได้หกศูนย์และสี่ครับหกศูนย์และสี่ นะครับเรามาดูนะครับ สิบหกมีนาคมครับออกห้าศูนย์สาม สี่สี่หกและเจ็ดเจ็ดนะครับเห็นไหมครับหลักหน่วยล่างเป็นรายเลขเจ็ด ถูกต้องนะครับ สิบหกมีนาคมครับออกห้าศูนย์สาม สี่สี่หกและเจ็ดเจ็ดครับหลักร้อยนะครับของรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสองครับบวกด้วย หลักสิบ ของสองตัวล่างครับคูณด้วยสามนะครับเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็นำมาผลคูณบวกนำผลคูณบวกรวมกันครับได้เท่ากับยี่สิบเก้าครับ ยี่สิบเก้าบวกหนึ่งคงที่ครับได้เท่ากับศูนย์ครับบวกสี่คงที่ได้เท่ากับสี่ครับบวกสี่คงที่ได้เท่ากับแปดครับได้ศูนย์ สี่และแปดครับ ศูนย์ สี่และแปดนะครับตัวเลขใด จะดับในหลักหน่วยล่างครับลำดับนะครับสิบหกพฤษภาคมครับ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้าครับและสอง สองนะครับหลักหน่วยล่างเป็นเลขสองใช่ไหม ไม่ปรากฏครับ มันเป็นดับหน่วยล่างไง สิบหกพฤษภาคมครับเรามาดูนะครับศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้าและสอง สองนะครับ หลักร้อยรางวัลรางวัลที่หนึ่งครับคูณด้วยสองบวกด้วยหลักสิบของสองตัวล่างครับคูณด้วยสาม ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ครับสองคูณสามได้หกนะครับหกบวกหนึ่งครับเป็นเจ็ดครับบวกอีกสี่คงที่เพิ่มเข้าไปครับเป็นหนึ่งครับ บวกอีกสี่คงที่ครับเป็นห้าครับได้เจ็ด หนึ่งและห้าครับ เจ็ด หนึ่งและห้านะครับตัวเลขใดจะดับในหน่วยต่อไปนะครับ หนึ่งมิถุนายนครับออกแปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ดและสองสี่นะครับหลักหน่วยเป็นอะไรเลขสี่ใช่ไหมครับของสองตัวล่างไม่ปรากฏไม่ปรากฏไม่ปรากฏนะครับ เราดูเราดูกันต่อนะครับ หนึ่งมิถุนายนครับออกแปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ดและสองสี่นะครับ หลักร้อยครับของรางวัลที่หนึ่งครับคูณด้วยสองห้าสองสิบบวกด้วยหลักสิบของสองตัวล่างครับคูณด้วยสองคูณด้วยสามสองสามหกนะครับบวกรวมกันได้เท่ากับสิบหก สิบหกครับบวกหนึ่งครับบวกหนึ่งคงที่เพิ่มเข้าไปเป็นเจ็ดครับ บวกอีกสี่คงที่ได้หนึ่งครับ บวกอีกสี่คงที่ครั้งเพิ่มเข้าไปในระบบเป็นเจ็ดหนึ่งและห้าครับ สิบหกมิถุนายนครับออกอะไร ห้าหนึ่งห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดและหกสี่นะครับ หลักหน่วยเป็นอะไรเลขสี่ใช่ไหม อ่า เจ็ดหนึ่งห้าไม่ปรากฏครับ สิบหกมิถุนายนครับห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดและหกสี่นะครับหลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งครับคูณด้วยสองเก้าสองสิบแปดบวกด้วยหลักสิบของสองตัวล่างครับหกสามสิบแปด นะครับได้เท่ากับสามสิบหก สามสิบหกครับบวกหนึ่งคงที่ครับเป็นสามสิบเจ็ดใช่ไหม บวกอีกสี่คงที่ครับได้หนึ่งครับ บวกอีกสี่คงที่เพิ่มเข้าไปในระบบครับ ก็ได้ห้าได้เจ็ดหนึ่งและห้า เรามาดูซิครับ <coughs> หนึ่งกรกฎาคมครับออกสามสี่เจ็ดสองห้าแปดนะครับหลักหน่วยสองตัวล่างนี้วันนี้ออกอะไร เป็นเลขสามใช่ไหมครับ เจ็ดหนึ่งห้าไม่ปรากฏครับ เพราะมันเป็นสูตรดับหน่วยล่างนะครับสามตัว นะครับเดี๋ยวขอเจ็บน้ำสัก
สวัสดีครับเมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับคุณกดปุ่มติดตามนะครับมันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับที่รูปกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลย นะครับแล้วกดเลื่อนดูนะครับจากบนลงล่างได้เลยนะครับว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับแล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับแล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่าเพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับเมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับขอบพระคุณมาก
สักครู่นะครับ รู้สึกเหมือนคอแห้งมาก โอเคครับ คำนวณต่อนะครับในงวดที่เรารอคอยใช่ไหม ครับอ่าหลักร้อยครับของรางวัลที่หนึ่งครับคูณด้วยสอง บวกด้วย หลักสิบของสองตัวล่างครับคือแปดคูณด้วยสาม สองคูณสองได้สี่นะครับแปดสามเท่าไหร่ แปดหนึ่งแปดแปดสองหกแปดสามยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ครับบวกสี่เป็นยี่สิบแปดครับใส่เป็นยี่สิบแปดใช่ไหม ยี่สิบแปดครับ ยี่สิบแปดบวกหนึ่งคงที่ครับเป็นยี่สิบเก้านะครับคำนวณด้วยกันนะ บวกอีกสี่คงที่ครับ ได้สามครับ บวกอีกสี่คงที่แล้วครับ ได้เจ็ดครับได้เก้าสามและเจ็ดเก้าสาม และเจ็ดจะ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  <laughs> ยังคงดับและเดินดีในสูตรของ ดับหน่วยล่างสามตัวหรือไม่ ลองนำไปตัดนะเพราะว่ามันบางคนก็ชอบสูตรไอ้ที่เป็นระยะยาวใช่ไหม บางคนก็ชอบสูตรระยะสั้น อะไรเงี้ยก็ลองเลือกนำไปตัดเอาจะดับหนึ่งตัวดับสองตัวอะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้าจริงๆอ่ะมันดับสี่ตัวห้าตัวถ้าถามว่าคำนวณได้ไหมคำนวณได้แต่ว่า เราพยายามเอาที่ เอาที่มันเข้าจริงๆมากกว่านะ อืมถามว่าคำนวณได้ไหมคำนวณได้อยู่แล้วไม่ไม่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะอันนี้คือเราเป็นไกด์ให้ให้ดูเฉยๆนะครับประกอบมาตัดสินใจเนาะ แล้วก็ตรงไปตรงมาเราเข้าใจในส่วนของ ของของคนที่จะเลือกตัวเลขที่จะนำไปซื้อลอตเตอรี่เนาะ อืม ทำอะไรตรงไปตรงมาน่าจะดีที่สุดนะครับ ท่านจะได้ประหยัดกันด้วย นะครับ คือคือคือโดยโดยส่วนตัวนะ ผมชอบที่เหมือนว่ารู้ที่ไปที่มาของตัวเลขอะว่ามันมายังไงมันใช้โดยวิธีการคำนวณอะไรคือเราใช้หลักวิทยาศาสตร์นะครับสำหรับผมนะ นี่อันนี้คือคือคือโดยส่วนตัวนะครับถ้าตัวเลขมาลอยๆผมจะ คือถามว่าอาจจะถูกหรือเปล่าอันนี้ก็อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณแต่ว่าโดยส่วนตัวผมชอบว่าอยากรู้ที่ไปที่มาของมันมากกว่า อะไรนะครับ <laughs> ผมจะชอบในแนวนั้นในคือคือที่มันสามารถทดสอบได้ นะครับโอเคก็ถ้าไงฝากกดแชร์ขึ้น Facebook ให้ด้วยนะครับ ส่งให้เพื่อนในไลน์ที่สนิทได้ช่วยได้ช่วยกันมองได้ช่วยกันดูได้ช่วยกันตัดเลขนะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเออสำคัญเลยกดติดตามด้วยแล้วปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับจะได้เห็นสูตรอื่นๆประกอบการตัดสินใจนะครับ ขอบคุณครับขอทุกท่านโชคดีสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ